ตำนานพ่อมดแห่งลำเขางู สุธี สุทธิวงศ์ สุธี สุทธิวงศ์ ชื่อนี้ นักตกปลาหลายๆท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดี และเชื่อได้ว่าคงเป็นอาจารย์ด้านการตกปลาของนักตกปลาหลายๆคน เรื่องราวของคุณสุธีนั้นถูกถ่ายทอดออกมาผ่านจอแก้ว ในรายการส่องโลกของคุณโจ๋ยบางจาก หรือสันติธร หุตาคม ซึ่งเป็นนักเดินทาง นักข่าว ผู้ผลิตภาพยนตร์สารคดี ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้วเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นตำนานทั้งสองท่าน รายการส่องโลกนั้นออกอากาศทางโทรทัศน์ช่อง 5 เวลาประมาณ 6 โมงเย็น ซึ่งในตอนตกปลาน้ำโจน โดยมีคุณสุธีเป็นต้นเรื่องนั้น ถือเป็นรายการแรกๆ ที่จุดประกายให้นักตกปลามือเก่ามือใหม่ เฝ้ารอเวลาการมาของกูรูตกปลา หรือที่ทางรายการขนานนามว่า พ่อมดแห่งลำเขางู คุณสุธีนั้นเป็นเจ้าของแพพัก แพตกปลาในเขื่อนศรีนครินทร์ มีชื่อว่าแพน้ำโจน ซึ่งจะมีนักตกปลาเข้ามาพักไม่ขาดสาย และถือว่าเป็นผู้ชำนาญในภูมิประเทศแถบนี้ โดยเฉพาะเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ เพราะก่อนที่จะเป็นเขื่อนอย่างเช่นทุกวันนี้นั้น คุณสุธีมักได้มีโอกาสมาเดินเที่ยวป่า และสัมปทานไม้แถบนี้อยู่หลายปี จนเมื่อเปลี่ยนสภาพถูกน้ำกลืนกิน กลายเป็นเขื่อนใหญ่ ก็กลับมาทำธุรกิจแพพักตกปลาอยู่ที่นี่ คุณสุธีนั้นเป็นผู้มีทักษะในการดำรงชีพ และได้พัฒนาให้การตกปลายังชีพ กลายเป็นตำราที่มีเทคนิคแนวทาง วิธีการตกปลาน้ำจืดต่างๆ เป็นรายแรกๆของเมืองไทย จนกลายเป็นที่เคารพนับถือของนักตกปลารุ่นใหญ่น้อยทั่วประเทศ รวมไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวเขื่อน และแขกผู้มาเยี่ยมเยือน เขื่อนศรีนครินทร์หรือชื่อเดิม เขื่อนเจ้าเณร เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำกลอง งานก่อสร้างเขื่อนศรีนครินทร์นี้นั้น เริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2516 แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2523 บนแม่น้ำแควใหญ่ บริเวณบ้านเจ้าเณร ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นเขื่อนแห่งที่ 8 ในจำนวน 17 แห่ง ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่ออำนวยประโยชน์ทางด้านต่างๆ ตลอดจนช่วยพัฒนาชีวิต ความเป็นอยู่ของราษฎร และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม เหยื่อปลอม สิ่งที่เราได้พบเห็นจากคุณสุธีก็คือ การตกปลาชะโดด้วยเหยื่อปลอม โดยใช้เหยื่อปลอมที่เหลาขึ้นเอง ที่มีชื่อเรียกว่าบล็อกบล็อก ซึ่งที่มาของชื่อนั้น ก็มาจากเสียงใบพัดที่สับกับน้ำนั่นเอง เหยื่อบล้อกๆนั้น เป็นเหยื่อปลอมที่คุณสุธีเหลาขึ้นมาเอง ซึ่งในห้วงเวลาณตอนนั้น คันเบ็ดสำเร็จรูป หรือที่มักเรียกกันว่าเบ็ดฟรัง และรวมไปถึงเหยื่อปลอม ยังเป็นของใหม่สำหรับนักตกปลาส่วนใหญ่ แม้มีก็ยังใช้เหยื่อสด กบเขียดในการตีล่อปลาชะโดกันอยู่ เมื่อนักตกปลาได้เห็นเหยื่อบล้อกๆ ก็อยากได้มาจัดการกับชะโดในแหล่งหมายของตนเอง บางคนก็ลงมือลองเหลาเหยื่อขึ้นมาเอง ถือว่าเหยื่อบล้อกๆของคุณสุธีนั้น เป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายให้นักตกปลา พัฒนาสรรสร้างเหยื่อตกชะโดขึ้นมา ไว้ใช้เองและจำหน่าย ไม่เพียงแต่เหยื่อตกชะโดเท่านั้น เหยื่อฟีเวอร์อีกตัวในยุคนั้น ก็คือเหยื่อสปูนสุธี เหยื่อเด็ดสำหรับล่าฝูงจิ้งจอกน้ำจืด หรือเจ้าปลากระสูบ ซึ่งทำขึ้นมาจากแผ่นสแตนเลสสีเงิน ทรงช้อนตักข้าว ตอกเกล็ดด้วยมือทุกตัว พ่วงด้วยตาเบ็ดสามทางและหางสีแดง ความตื่นเต้นที่เราได้เห็นคือ ปลากระสูบตัวใหญ่ที่เขาฮุบกินแทบทุกไม้ จึงทำให้เหยื่อตัวนี้เป็นที่ต้องการของนักล่ากระสูบมากในสมัยนั้น รอก BG และอีกหนึ่งสิ่งที่มักจะเห็นคุณสุธีใช้อยู่เสมอ นั่นก็คือ รอกไดว่า BG เสียงรอกที่กรีดหวานบาดใจนักตกปลา ขณะคุณสุธียื้อเย่อเจ้านักล่าใต้น้ำ เพิ่มความนิยมเจ้ารอกถึกทนตัวนี้มากขึ้น เป็นความใฝ่ฝันของนักตกปลาหลายๆคนที่อยากครอบครอง เพราะได้เห็นการใช้งาน ลุยล่า ปลาหลากหลายชนิดของคุณสุธีด้วยเจ้ารอกตัวนี้ ซึ่งณปัจจุบันไดว่า BG ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของนักตกปลาอยู่ ถึงแม้จะหายาก และมีราคาค่าตัวแพงกว่ารอกรุ่นใหม่ก็ตาม เทคนิคการตกปลาต่างๆ หากใครที่ได้รับชมรายการส่องโลกที่นำเสนอเรื่องราวของคุณสุธีกับการตกปลาชนิดต่างๆในเขื่อนศรี คงจะได้รับเทคนิคเปิดมุมมองการตกปลาเพิ่มขึ้นแน่นอน ทั้งการได้เห็นฝูงจิ้งจอกน้ำจืด หรือเจ้ากระสูบฝูงที่ขึ้นไล่ล่าเหยื่อจนน้ำเดือดเป็นกลุ่มฝูงใหญ่ ซึ่งใช่ว่าจะมีโอกาสเห็นได้ทั่วไป เทคนิคการตกปลากระสูบแบบทิ้งดิ่ง การหารังนอน เทคนิคการตกชะโดตามหมายต่อไม้ การตกปลาหมอตะกรับด้วยเหยื่อแมลงปอ ตกปลาแขยงด้วยไส้เดือน ตกปลาแรดด้วยลูกขี้กา ตกปลากระทิงน้ำหลาก ตกปลาเนื้ออ่อนน้ำแดง การทำเหยื่อบล้อกๆ และสปูนสุธี รวมไปถึงอื่นๆปลีกย่อยอีกมากมาย ถือได้ว่าเป็นคัมภีร์ตกปลาอย่างแท้จริง หลังจากออกอากาศผ่านรายการส่องโลก คุณสุธีได้กลายเป็นไอดอล เป็นครู กูรูแห่งการตกปลา และผ่านมาหลายปี คุณสุธีก็ยังคงตกปลาอยู่เสมอ รวมทั้งได้ปรากฏตัวเป็นนักเขียนในนิตยสารตกปลาอีกหลายฉบับ จนเมื่อมาถึงเวลาที่นักตกปลาต้องใจหาย คุณสุธี สุทธิวงศ์ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2555 ด้วยโรคหัวใจ ซึ่งข่าวการจากไปในครั้งนั้น สร้างความเศร้าสะเทือนใจ ทั้งคนในครอบครัว และพี่น้องผองเพื่อนในวงการตกปลา ทั้งที่สนิทคุ้นเคยและห่างไกล ที่ได้พบผ่านเพียงผ่านหน้าจอ แม้ ณ วันนี้กาลเวลาหมุนผ่านมาเกือบ 10 ปี แต่ในความรู้สึกของนักตกปลาทั้งหลาย ก็เหมือนคุณสุธีไม่ได้ห่างหายไปไหน ยังอยู่กับการตกปลาของเราตลอดเวลา ทักษะเทคนิคการตกปลาต่างๆ ซึมซับอยู่ในตัวนักตกปลา ที่นับถือคุณสุธีเป็นครู เป็นกูรูผู้รู้จริง เหยื่อบล้อกๆ และสปูนสุธี ถูกเก็บไว้เป็นอนุสรณ์แทนความรัก ความเคารพ และความคิดถึงที่มีแด่พ่อมดแห่งลำเขางู สุธี สุทธิวงศ์